สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะเปลี่ยนชีวิต พื้นที่ของใจที่เราจะมานั่งพูดคุยกันอย่างอบอุ่น สบายๆ เหมือนมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งคอยบอกเล่าเรื่องราวของชีวิต และธรรมะที่ไม่ใช่เพียงแค่คำสอน แต่คือกระจกสะท้อนชีวิตจริง วันนี้ผมอยากชวนคุณฟังและพิจารณาคำสั้นๆ ประโยคหนึ่งที่อาจเปลี่ยนวิธีคิดของคุณได้ทั้งชีวิต อย่าลังเลเมื่อมีโอกาสทำดี อย่ายินดีเมื่อได้โอกาสทำชั่ว คำนี้อาจดูเรียบง่าย แต่ในโลกของความจริง มันคือเข็มทิศของจิตใจที่แยกทางระหว่างคนที่กำลังก้าวสู่ความดี กับคนที่ค่อยๆถลายไปสู่ความมืด โดยไม่รู้ตัว ย้อนกลับไปเมื่อ10 กว่าปีก่อน ผมเคยรู้จักชายคนหนึ่งชื่อพี่มนัส เป็นพนักงานขับรถรับส่งนักเรียน เขาไม่ใช่คนร่ำรวย ไม่ใช่คนมีตำแหน่งใหญ่โต ไม่เคยออกทีวี หรือมีใครยกย่องว่าเป็นฮีโร่ แต่เขาเป็นคนธรรมดาที่มีจิตใจดีอย่างแท้จริง มีอยู่เช้าวันหนึ่งที่เขาขับรถผ่านเส้นทางประจำ แล้วสังเกตเห็นคุณยายคนหนึ่งล้มลงอยู่ข้างถนน ไม่ขยับตัวเลย ผู้คนมากมายขับรถผ่านไป มองแวบหนึ่งแล้วก็ไปต่อ ไม่มีใครหยุด ไม่มีใครคิดว่าตัวเองควรทำอะไร แต่พี่มนัสเขาไม่ลังเลเลย เขาแตะเบรก หันรถเข้าข้างทาง แล้วรีบวิ่งลงไปหาคุณยายทันที ทั้งที่เด็กๆกำลังนั่งอยู่ในรถ รอไปโรงเรียน เขาเรียกคุณยายไม่ตอบ รีบโทรหากู้ภัย พาคุณยายส่งโรงพยาบาล ปรากฏว่าเป็นโรคความดันโลหิตต่ำเฉียบพลัน เกือบหมดสติ หลังจากนั้นเขากลับมาขับรถเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่พูด ไม่โอ้อวด ไม่ต้องการคำขอบคุณ แต่เรื่องนี้กลับเปลี่ยนชีวิตของเด็กคนหนึ่งในรถ หลายปีต่อมาเด็กคนนั้นกลายเป็นหมอ เขาเล่าว่า ผมยังจำภาพพี่มนัสตอนจอดรถและวิ่งไปช่วยคุณยายได้จนถึงทุกวันนี้ วันนั้นผมได้เห็นความกล้าทำดีที่ไม่ลังเลเลยสักนิด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุคคลไม่ควรดูหมิ่นบุญว่าเล็กน้อย พึงสั่งสมบุญไว้เรื่อยๆ เพราะหยดน้ำทีละหยด ย่อมเต็มภาชนะได้ฉันใด บุญทีละเล็กทีละน้อย ย่อมเต็มเปี่ยมใจได้ฉันนั้น ในทางจิตวิทยา การฝึกสมองและใจให้ตอบสนองต่อโอกาสในการทำดี โดยไม่ลังเล เป็นเหมือนการสร้างวงจรความคิดที่เป็นบวกให้กับตัวเราเอง เมื่อเราทำดีครั้งหนึ่ง มันจะกลายเป็นแรงผลักดันให้เราทำดีอีกครั้งหนึ่ง และทุกครั้งที่เราทำดี โดยไม่ต้องคิดนาน มันจะกลายเป็นนิสัย เป็นพื้นฐานของบุคลิกที่มั่นคงในความดี ในทางกลับกัน คนบางคนยิ้มเมื่อได้โอกาสทำในสิ่งที่ผิด บางคนดีใจที่จับผิดคนอื่นได้ บางคนสะใจที่ได้ด่ากลับแรงๆ บางคนภูมิใจที่โกงแล้วไม่มีใครรู้ พฤติกรรมแบบนี้อาจดูไม่ร้ายแรง แต่สิ่งที่อันตรายที่สุดไม่ใช่แค่การกระทำ แต่อยู่ที่ใจที่ยินดีในการทำชั่ว เพราะใจที่ยินดีในความชั่วจะค่อยๆชาชินและกลายเป็นด้านมืดอย่างถาวร เราทุกคนล้วนเคยยืนตรงแยกทางของจิตใจ ทางหนึ่งคือการทำดีที่อาจจะเหนื่อย อาจจะเสียเวลา อาจจะไม่มีใครเห็น อีกทางคือการทำชั่วที่ง่ายกว่า ไวกว่า และอาจได้ผลลัพธ์ทันใจ แต่สิ่งที่เราลืมคิดคือ ผลระยะยาวของสิ่งที่เราเลือก ยกตัวอย่างง่ายๆ คุณอาจจะโกหกคนรักเพื่อให้เขาสบายใจในวันนี้ แต่เมื่อความจริงเปิดเผย มันอาจทำลายความไว้ใจไปตลอดชีวิต คุณอาจจะไม่ช่วยเพื่อนร่วมงานที่กำลังทุกข์ใจ เพราะคุณรีบไม่มีเวลา แต่รู้ไหม การยื่นมือช่วยในจังหวะสำคัญ อาจเปลี่ยนใจที่เกือบจะถอดใจให้กลับมาสู้ต่อได้ อย่ารอให้โอกาสทำดีผ่านไปแล้วค่อยเสียดาย อย่ารอให้มีคนตำหนิ แล้วค่อยบอกว่าแค่เรื่องเล็กเล็กเอง เพราะในโลกแห่งกรรมไม่มีเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ มีแต่สิ่งที่เราทำลงไป แล้วมันจะย้อนกลับมาในแบบที่เราคาดไม่ถึง ความกล้าทำดีโดยไม่ลังเลคือเกียรติของจิตใจ ความละอายใจเมื่อมีโอกาสทำชั่ว คือเกราะที่คุ้มครองตัวเราจากหายนะในอนาคต ขอบคุณทุกท่านที่อยู่กับผมจนจบคลิปในวันนี้ครับ หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้สะกิดใจคุณ หรือมีใครบางคนที่คุณคิดว่าควรได้ฟังเรื่องนี้ ฝากกดแชร์ กดติดตาม และส่งต่อให้เขาด้วยนะครับ ธรรมะไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะบนศาลาธรรม แต่มันเกิดขึ้นในใจ ในวินาทีที่เราตัดสินใจทำดี โดยไม่ลังเลเลยสักนิด แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของธรรมะเปลี่ยนชีวิต ขอให้คุณมีกำลังใจดีๆ และเลือกทำดีในทุกจังหวะชีวิตครับ